สวัสดีค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาติดตามชมทันข่าวจาก ThaiPBS นะคะ ในงานเสวนาต่างใจไทยเดียวค่ะ ภาคธุรกิจและภาคประชาสังคมจะเดินหน้าปฏิรูปทันทีด้วยการลงมือปฏิบัติงานจริงนะคะ เพื่อนำไปสู่การสร้างความปรองดองที่ยั่งยืนค่ะ ติดตามจากคุณจิราพรคำมาพันธ์นะคะ รายงานสดจากเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะเชิญค่ะ
ใช้เวลาพูดไม่นาน ก่อนที่ผมจะมาเล่าเรื่องของตัวเองเนี่ย ต้อง
ค่ะคุณมณีน่านค่ะในขณะที่ประเด็นที่ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันบอกว่าหลังจากนี้จะต้องเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะคะนั่นก็คือการออกใบอนุญาตประกอบการให้กับภาคเอกชนต้องเร่งดำเนินการอย่างเป็นธรรมค่ะรวมถึงปฏิรูปหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต้องปฏิรูปอย่างโปร่งใสนะคะพร้อมกับที่จะตรวจสอบบอร์ดบริหารทุกหน่วยงานด้วยค่ะ
บอกกับผู้ฟังทุกท่านก่อนว่า ผมเป็นคนที่พูดอะไรตรงมาก ถ้าพูดตรงมาก ฟังแล้วไม่สบายใจ ขอประทานโทษ นะครับ ตั้งแต่เป็นเด็ก มาจนถึงทุกวันนี้ ผมสังเกตเห็น
นายประมวลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยบอกนะคะว่า
ปรากฏการณ์ข้อหนึ่งของประเทศไทย ประเทศไทยมีความ
ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงของการสร้างความปรองดองและการปฏิรูปประเทศในทุกระบบซึ่งทุกภาคส่วนควรมีการ
ถดถอย อย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่เด็ก
เปลี่ยนแปลงของประเทศนะคะแล้วก็ควรมีการสร้างการมีส่วนร่วมค่ะในฐานะองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันจึงจัดทำข้อเสนอเพื่อการปฏิรูปประเทศเสนอแก่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
อ่านหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เด็ก เห็นว่าเมื่อหลายสิบปีที่แล้วประเทศไทยแข่งกับประเทศ สิงคโปร์กับมาเลเซีย ผมถามทุกท่าน
ค่ะหกข้อสำคัญนะคะคือการปรับปรุงแก้ไขกระบวนการยุติธรรมเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับคนในประเทศ
ตอบในใจนะครับ ไม่ต้องตอบออกมา วันนี้ประเทศไทย แข่งกับประเทศอะไร ผมเชื่อว่า คำตอบ เป็นคำตอบเดียวกัน
องค์กรที่คอยตรวจสอบการคอร์รัปชันเช่นปปช.จะต้องมีความเข้มแข็งสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นในสังคมและกระบวนการเลือกตั้งต้องมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
อันนั้นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง สังคมไทยมีความ น่าอยู่ ลดน้อยลง อย่างมีนัยยะสำคัญผมไม่ต้องเล่านะครับ
ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันยังบอกอีกนะคะว่ามีเรื่องที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วนในขณะนี้คือการออกใบอนุญาตการประกอบกิจการให้แก่ภาคเอกชนหรือภาคประชาชนต้องเร่งดำเนินการอย่างเป็นธรรมและการปฏิรูปหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต้องเร่งปฏิรูปให้เกิดความโปร่งใส
ทุกท่านสังเกตชีวิตประจำวัน เมื่อสักสามสิบปีที่แล้วกลับทางนี้สิครับว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงไหม แล้วตลอดเส้นทางชีวิตของผม ผมก็ชอบถามตัวผมเองนะครับว่า
พร้อมกับตรวจสอบการทำงานของบอร์ดบริหารค่ะส่วนการเข้ามาบริหารประเทศของคสช.ในช่วงนี้ประธานองค์การต่อต้านคอร์รัปชันก็บอกนะคะว่าไม่คิดว่าจะมีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
ไอ้เหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดขึ้น เพราะอะไร เรียนตรงๆถาม
เนื่องจากมี หน่วยงานการทุจริตการปราบปรามแห่งชาติหรือปปช.
ไม่มีคำตอบ
เข้ามาตรวจสอบการทำงานอยู่แล้วค่ะ
หลังๆเลยเลิกถาม คอร์รัปชันไหมครับ
คือในตัวคสชเองผมเชื่อว่าระยะสั้นๆอันนี้คงคงไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะเพราะว่าผู้นำเองพูดชัดเจนว่าต้องไม่มีการทุจริต ผมก็เชื่อว่าในระยะในระยะจากนี้ไปปีหนึ่งเนี่ยคงเป็น มาตรการสำคัญที่ทางคสชเองคงต้องกวดขันตัวเองและผมก็เชื่อว่าเขาอยากจะทำเป็นตัวอย่างนะที่จะไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นครับ
ขณะที่นายแพทย์ประเวศ
สิ่งที่ผมทำมาในช่วงระยะเวลาประมาณหกเจ็ดปีหลัง
วสีประธานสมัชชาปฏิรูปประเทศที่ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในวันนี้บอกนะคะว่าจากวิกฤตการเมืองที่ผ่านมาทำให้ประชาชนออกมาเรียกร้องความถูกต้องจำนวนมากและเชื่อว่าสภาปฏิรูปถ้าหากเกิดขึ้นจะไม่มีความสำคัญค่ะถ้าประเทศไทยยังขาดการมีส่วนร่วมของภาคพลเมืองและภาคประชาชนที่เข้มแข็งถ้าประเทศไทยจะเดินหน้าปฏิรูปก็ควรที่จะตั้งภาคพลเมืองขึ้นมาก่อนเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศทั่วประเทศไปค่ะ
ผม ลงมือเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ด้วยตัวของผมเอง คำถาม ที่ผู้คนชอบถามผมเอ๊ะคุณประเสริฐ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีเปล่า คุณเป็นคนที่มีอำนาจ ที่จะทำเรื่องเรื่องนี้เปล่า ไม่มีครับ ผมก็เป็นเพียงแค่ ลูกชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง
สำหรับเวทีเสวนาในวันนี้นะคะจะเป็นเพียงการเปิดพื้นที่สื่อสารให้ภาคประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็เปิดในการข้อกำหนดในการปฏิรูปประเทศต่อไปค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะหากว่าคสช.ค่ะอยากที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลภาคเอกชนก็บอกนะคะว่าพร้อมที่จะนำข้อมูลนี้ไปเสนอให้ค่ะซึ่งหลังจากนี้ถ้าหากว่าจะมีการพูดคุยกันจะมีการนำมาบอกต่อกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณมณีนาถคะ
เหมือนกับคนไทยอีกหกสิบล้านคน แต่ที่ผมอยากทำ เพราะ มันมีสาเหตุ แค่เพียงข้อเดียว ทำ เพราะอะไร ไม่ใช่ทำ แล้วได้อะไร นะครับ แล้วผมอยากจะใช้เวทีเนี้ย เล่าถึง สิ่งที่ผมมีความ
ค่ะขอบคุณคุณจิรพรค่ะ